เขา อยากกลับมาไหมเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเราไหม เขาอยากมาแก้ไขปัญหา ที่มันเลิกลากันไปแบบไม่สมบูรณ์หรือมีปัญหาเพราะคนอื่นณเวลานี้คนคนนั้นเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเราไหม ยังคิดถึงเราไหมยังรักเราอยู่ไหม ก่อนอื่นนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อให้คำทำนายนั้นสำเร็จผลนะคะและตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าคนรักนะคะหลับตาตั้งจิตให้นิ่งนะคะและนึกถึงหน้าเขาว่าคนคนนั้นนะคะรักที่เหินห่างไปเลิกลาไป เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเราไหมและเขายังรักเราอยู่ไหมเริ่มตั้งแต่ใบที่หนึ่งเขาอยากกลับมาไหมอยากมาเริ่มต้นใหม่กับเราไหม ไพ่ใบเนี้ยจริงๆแล้วตอนที่เลิกลากันน่ะบางทีมันเลิกลากันเพราะ อารมณ์ชั่ววูบอ่ะมันเลิกลากันเพราะอารมณ์ชั่ววูบเพราะต่างคนต่างไม่ง้อต่างคนต่างใช้อารมณ์รวมไปถึงบ่างช่างยุคนรอบข้างนี่ยุเก่งเหลือเกิน พูดเยอะเหลือเกิน มันเลยทำให้จากปัญหาเล็กๆกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆมันเลยเกิดจากอารมณ์และทำให้เลิกลากัน ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า คุณกับเขายังมีพันธสัญญาอะไรบางอย่างที่มันยังต้องเจอต้องพบอาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจญาติผู้ใหญ่รวมไปถึงในเรื่องของลูกไพ่ใบนี้เขาคิดถึงคุณนะคิดถึงลูกคิดถึงอะไรหลายๆอย่างที่คุณทำให้ เพราะจริงๆแล้วอ่ะคุณยอมอะไรเพื่อเขาทำอะไรเพื่อเขาเยอะมากๆนะคะเขาคิดถึงลูกเขาคิดถึงคุณนะคะถามว่ามีเกณฑ์กลับมาไหมมองว่ามีเกณฑ์กลับมานะคะมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาแต่ว่าณเวลานี้เหมือนเขากำลัง เคลียร์ปัญหาส่วนตัวของเขาที่เขาไปสร้างไว้เองนะคะอาจจะเป็นเรื่องของผู้หญิงเรื่องของอะไรก็ตามที่ตอนนี้เขากำลังเคลียร์และกำลังตาสว่างแล้วว่าอันไหนกรวดอันไหนเพชร นะคะก่อนหน้านี้เขาอาจจะมองสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเพชรไปก็ได้พออยู่ไปนานๆเพชรนั้นกลายเป็นกรวดและก็เพิ่งมารู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเขามีเพชรอยู่ในมือเขากำลังกลับมาหาเพชรเม็ดนั้นนั่นก็คือคุณนะคะก่อนอื่นการกลับมา คุณต้องทำให้เขารู้ก่อนว่าโอเคคุณพร้อมให้โอกาสจริงๆเพราะบางทีเราก็ปากไวอ่ะอยากได้คืนแต่ก็ชอบพูดในเรื่องเดิมๆอ่ะ ถ้าใจคุณอยากได้เขากลับคืนมาจริงๆสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำคือมองหน้าลูก มองถึงความรักยังรักอยู่ไหมถ้ารักต้องให้อภัยและเลิกพูดเรื่องเก่า เพราะคนทุกคนไม่ชอบ ย้ำคิดย้ำทำกับความผิดที่เราทำผิดไปแล้วแล้วมันแก้ไขไม่ได้และเราไปตอกย้ำกับคำเดิมๆแบบเดิมซ้ำซ้ำซ้ำสุดท้ายแล้วมันก็ต้องจากลากันอีก ถ้าคุณจะให้อภัยแล้วเอากลับคืนมาคุณต้องมั่นใจว่าคุณให้อภัยเขาได้จริงๆ นะคะบอกเลยว่ามีเกณฑ์กลับมาแน่นอนนะคะได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอาจจะเป็นค่อยๆพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นอย่าไปเร่งช่วงนี้ปล่อยเขาเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเขากำลังตาสว่างกับอะไรหลายๆอย่าง ให้เขาอยู่ในโซนของเขาไปเลย ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือดูแลลูกดูแลตัวเองให้สวย นะคะดูแลตัวเองให้สวยไม่ต้องจิกไม่ต้องตามไม่ต้องส่องไม่ต้องไปถามใครทั้งนั้นอยู่เฉยๆสวยๆเป็นเพชรที่เลอค่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาหาคุณเองสำหรับใบที่หนึ่งค่ะ ต่อไปสำหรับใบที่สองนะคะ เขาคนนั้นจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณไหมและเขายังรักคุณอยู่ไหมนะคะนึกถึงหน้าเขานะโอ้โห เขายังลันลาเขายังลันลายังบันเทิงเริงใจเหมือนนกได้ออกจากรัง สู่แบบเมืองกว้างนะคะเจอแต่คนเข้ามายกยอปอปั้นเขาก็หลงระเริงไปกับคำชมคำหวานคำยอ นะคะซึ่งอยู่กับเราเราอาจจะพูดตรงเกินไปไง ยอไม่เป็นไงด่าอย่างเดียวเหน็บอย่างเดียวพอเขาได้ออกไปเจอข้างนอกเจอผู้หญิงที่มันอ้อร้อประจบประแจง พูดจริงบ้างไม่จริงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หลงระเริงตอนนี้คือเขาหลงระเริงเหมือนนกได้บินออกจากรังอะนะคะเขามีความสุขลื่นระเริงเริงใจอยู่ณเวลานี้ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมณเวลานี้นะณเวลานี้ ไม่คิดค่ะ สนุกสนาน happy กับสิ่งใหม่ๆเจริญหูเจริญตากับสิ่งใหม่ๆอยู่นะคะ ถามว่ามีเกณฑ์กลับมาไหม ถ้าช่วงนี้ยังแน่นอน นะคะช่วงนี้ยังแน่นอนมองว่าเขาได้แบบได้เจอคนใหม่ๆสังคมใหม่ๆอะไรใหม่ๆอ่ะมันเหมือนแบบเป็นอะไรที่แบบ เป็นสิ่งใหม่อ่ะเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่ๆอะค่ะมันจะเห่อของเล่นใหม่มันจะเล่นแต่ของเล่นใหม่มันจะแบบสนุกสนานกับของใหม่ๆนะคะไพ่ใบนี้เหมือนกันเขาได้เจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่ผู้หญิงใหม่อะไรใหม่ๆอ่ะมันเลยทำให้เขาหลงระเริงอยู่ณเวลานี้เขาเลยไม่ได้คิดถึงคุณด้วยซ้ำ นะคะ บางครั้งรำคาญด้วยซ้ำที่เราไปแอบมองแอบส่องแอบตาม นะคะถามว่าเขาจะกลับมาไหมช่วงนี้ไม่กลับแน่นอนนะคะไม่กลับแน่นอน มีแต่คุณนี่แหละที่ยังรอคอยทั้งรักทั้งแค้นทั้งรักทั้งชัง อยากให้เขาเจ็บเจียนตายเหมือนคุณบ้างอยากให้เขาโดนเหมือนคุณบ้างรวมไปถึงผู้หญิงที่เป็นมือที่สองมือที่สามคุณอยากให้เขาโดนเหมือนที่คุณบ้างแต่จริงๆแล้วความผิดมันไม่ได้อยู่ที่ใครเลยมันอยู่ที่คนของเรา ที่มันไม่รู้จักพอ นะคะไพ่ใบนี้บอกว่า ต่อให้เขากลับมาสุดท้ายแล้วอะเดี๋ยวก็หนีออกไปอีกมันเหมือนนกที่ได้หนีออกจากกรงครั้งแรกอะ ครั้งต่อไปมันก็ไปอีก มาทำให้คิดว่าจะดีแล้วก็จากไป แล้วก็เจ็บแล้วเจ็บเล่าเฝ้าแต่เจ็บ บอกเลยนะคะว่าคุณมีคุณค่ามากกว่าการรอผู้ชายที่ เขาเรียกอะไรอะเป็นเหมือนต้นอ้อค่ะ ลมพัดไปทางซ้ายก็ไปซ้ายตามเขา พัดไปทางขวาก็ไปทางขวาตามเขาไม่มีจุดยืนของตัวเอง ไม่เหมาะสมเป็นหัวหน้าครอบครัวให้คุณค่ะเพราะคุณเป็นคนที่รักอนาคตมองไปข้างหน้า เดินหน้าอย่างเดียวแต่ตอนเนี้ยมันรู้สึกว่ารักครั้งเนี้ยคุณได้ทุ่มเทอะไรหลายๆอย่างคาดหวังอะไรหลายๆอย่างแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะสิ่งที่คุณต้องทำคือกลับมาโฟกัสตัวเองกลับมาโฟกัสในสิ่งที่คุณรักและกลับมาโฟกัสกับอนาคตที่คุณตั้งใจไว้ ทำให้เขาเสียดายคุณค่ะอย่าทำให้เขาสมเพชเพราะคุณมีค่ามากกว่าคำว่าสมเพช นะคะสำหรับใบที่2ค่ะต่อไปสำหรับใบที่3นะคะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณไหมและเขายังคิดถึงยังรักคุณอยู่ไหม ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกเลยว่าคือเขาคิดถึงความดีของคุณนะคะ เขาคิดถึงความดีเขาคิดถึงครอบครัวเขาคิดถึงอะไรหลายๆอย่าง นะคะที่ทำด้วยกันมาร่วมกันมา ตอนนี้ถามว่าเขามีคนอื่นเลยไหมแม่มองว่ามันเหมือนกันว่าเขาปงอ่ะ มันปงกับอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าตอนอยู่กับเราอ่ะมันอาจจะแบบเดี๋ยวปัญหานั้นมาปัญหานั้นยังไม่จบนู่นนี่นั่นบาบาบามันมีแต่ปัญหาหลังๆตอนคบกันมันมีแต่ปัญหามีแต่แบบ ไม่มีความสุขอ่ะ เขาเลยเลือกที่จะไปหรือเลือกที่จะเลิกลาหรือเลือกที่จะไปลองศึกษากับคนอื่น เพราะมันคือความเบื่อหน่าย ความเบื่อค่ะความปงความแบบ เจอแต่ปัญหาเดิมๆอะไรเดิมๆมันจนทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากอยู่กับคุณแล้วอะ แต่ถามว่าเขาคิดถึงไหมคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณทำให้ไม่ใช่ไม่คิดคิดนะคะ ถามว่าอยากกลับมาไหมณเวลาเนี้ย ไม่ใช่ไม่กลับ แต่ยังไม่พร้อมที่จะกลับ เขาแค่รู้สึกว่าเขาอยากอยู่คนเดียวเขาอยากใช้ชีวิตเขายังไม่ได้แบบอยากตกลงปรงใจกับใครหรือไปใช้ชีวิตคู่อยู่กับใครนะคะต่อให้เขาไปเจอใครก็ตามเขายังแค่รู้สึกว่ารักสนุกแต่ไม่ผูกพันอ่ะ เขายังไม่ได้อยากมีชีวิตคู่กับใคร และเขาก็ยังไม่ได้ตัดคุณออกจากใจ นะคะเพียงแต่ตอนนี้เขาแค่รู้สึกว่ากลับมามันก็เหมือนเดิมกลับมาก็ปัญหาเดิมๆ เขาเลยเลือกที่จะอยู่เฉยๆนะคะไพ่ใบนี้คือแบบเขาอยากอยู่กับตัวคนเดียวก่อนอะไปคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างณเวลานี้เขาคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างมากๆนะคะถามว่าเขายังรักยังคิดถึงไหมยังรักยังคิดถึงแต่จะกลับมาไหม มันน่าจะอีกสักระยะหนึ่งเลยอะเขากำลังคิดและไต่ตองอะไรหลายๆอย่างณเวลานี้นะคะแต่ถ้าถามว่าเขาไปตกล่องป่องชิ้นใช้ชีวิตคู่แบบจริงจังกับใครเลยไหมยังไม่มี นะคะแต่อาจจะแบบมีบ้างที่แบบไปแบบ ตลอตอจิกอะไรเงี้ยเขาเป็นผู้ชายเนาะผู้หญิงก็วิ่งเข้าหาอยู่แล้วในทรงของเขาแต่ด้วยที่ตัวเขาเองอะยังไม่คิดที่จะแบบตกล่องป่องชิ้นจริงๆเพราะจริงๆแล้วลึกๆเขาก็ยังตัดคุณไม่ได้ยังคิดถึงอยู่ แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องแสดงออกให้เห็นว่าคุณยังรอ และคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนและเริ่มต้นใหม่ เพื่อให้เขาให้โอกาสเขาหรือให้เขาให้โอกาสคุณเพราะไม่รู้ว่าสิ่งที่เลิกกันอ่ะเขาผิดหรือคุณผิดแต่มันเกิดจากความเบื่อหน่ายความจำเจผิดแล้วผิดอีก นะคะสิ่งที่คุณต้องทำให้ชัดเจนคือทำให้เขาเห็นว่าคุณรอเขาอยู่ และกลับมาดูแลตัวเองให้สวย ให้แซ่บเหมือนที่เคยเป็นไม่ใช่ปล่อยตัวเป็นอีเพิงเลยผู้ชายหันมากลับไปทีแบบอ้าวป้าอย่างนี้ไม่เอาให้เขาหันกลับมาว่ามันกลับมาดูแลตัวเองเว้ยมันนู่นนี่นั่น ออกมาเที่ยวบ้างออกมามีสังคมบ้างอย่าเก็บตัวเอง ทำให้เขาเห็นว่าเขาได้ผู้หญิงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิม นะคะแล้วก็ชัดเจนนิดนึงว่าเรายังรอเขาแต่ไม่ต้องจิกไม่ต้องตาม สมมติเราอยู่ในโลกโซเชียลเราก็ทำเลยทำตัวให้สวยไปเที่ยวแต่งตัวสวยๆถ่ายรูป อย่าปล่อยตัวเป็นอีแก่ เพราะจริง ๆ แล้วอะต่อให้เขาไม่ส่องคุณ เขาไม่ตามคุณก็มีสายสืบที่ไปบอกเขาว่าคุณเป็นยังไง นะคะ บอกเลยว่ามันก็ยังวนเวียนเวียนวนสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็กลับมา แต่การกลับมามันอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ และค่อยๆเดินกันใหม่ นะคะ เพราะมันเป็นอะไรที่ซ้ำซากจำเจมันจะเลยทำให้รู้สึกว่าไม่ได้อยากกลับ แต่ใจมันยังผูกพัน มันยังเลิกมันยังตัดกันไม่ขาดนะคะสำหรับใบที่3ค่ะ สวัสดีค่ะ